สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวการขายเสื้อผ้าที่ตลาดนัดคลองถมนะครับ อันดับแรกเราก็จะมาทำการเกาะเหล็กเรียงเหล็กจัด มุมเหล็ก แล้วก็พื้นที่ ที่จะจัดตั้งขายเสื้อผ้านะครับ คือเราจะต้องมาให้เร็วกว่า ร้านที่อื่นเพื่อที่จะมา ติดตั้งร้านให้เสร็จ หลังจากที่เราตั้งโครงร้านเสร็จแล้วเราก็มาขึ้นผ้าเพื่อจะมาบังแดดบังอะไรนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาเกาะเหล็ก เพื่อที่จะเอานำเสื้อผ้ามาห้อยเรียง ให้สวยงาม จากนั้นเราก็จะ นำลังเสื้อผ้าเรา ลงมาเรียงไว้ ที่จะ นำเสื้อผ้าจัดที่ร้านต่อครับ ถ้าชอบคลิปเราก็กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะครับ ขอบคุณครับ